เพราะกฎหมายคือเรื่องใกล้ตัว เข้าใจบทบาทแพทย์ในระบบยุติธรรม ก่อนฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สเรียนดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะ รู้หรือไม่ว่ากฎหมายเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ทักษะหรือความรู้ทางการแพทย์ ที่บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะหากเกิดข้อพิพาทหรือคดีความในการดูแลผู้ป่วย ความรู้ทางด้านกฎหมายจะช่วยให้แพทย์สามารถปกป้องสิทธิของตนเอง และให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อกระบวนการยุติธรรม การเข้าใจหลักการทางกฎหมายและแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง จึงเป็นเกราะสำคัญ ทั้งเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย และสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ คอร์สกระบวนการยุติธรรมที่แพทย์ควรศึกษาจะช่วยให้คุณเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างงานแพทย์กับกฎหมาย ตั้งแต่หลักฐานที่แพทย์ควรรู้ไปจนถึงแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันความผิดพลาดและเสริมสร้างความมั่นใจเมื่อต้องเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม เพราะการเข้าใจกฎหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือทักษะสำคัญที่ช่วยปกป้องสิทธิทั้งแพทย์และผู้ป่วย
คุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยควรจะรับรู้และก็ทำความเข้าใจ เนื่องจากมันจะช่วยทำให้เราสามารถจะกำหนดท่าทีหรือแก้ไขปัญหาอะไรทั้งหลายที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยกับญาติของผู้ป่วยได้นะครับ แล้วก็จะลดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นนะครับ
สมัครเรียนง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์เพื่อรับชมแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMORE องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด